ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ ครับก็ ตัวเล็กสุดก็น้องน้ำฝนนะครับ นี่คือน้องน้ำฝนกำลังจะเดินกลับ นี่น้องไอด้าเอ้ยไม่ใช่น้องไดมอนด์ นี่น้องยอดทองครับ อันนี้น้องโมเม อันนี้น้องถุงเงินครับ อันนี้พี่สายฟ้า ก็วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ ครับป้อนอาหารให้ช้างครับ อืมเม มากินอ้อยอ่ะเม เม เมไปไหนครับ ฮะ เป็น อยู่ใกล้แม่สายฟ้าให้นักกินอ้อยก่อนครับ กินอ้อยกับนักเที่ยวให้นักเที่ยวป้อนก่อนโมเม นี่ให้นักเที่ยวป้อนก่อน อืมอืมอืม บนสูงบนเก็บมวย บนสูง บนสูงบน เก็บ เก็บมวยเก็บ เก็บ เออเก็บ เออคุณพี่ให้รางวัลครับ จ๋าด้วยเม เมจ๋า เมจ๋า ขอบคุณครับคุณพี่ใจดีให้รางวัลช้างให้ติปช้าง ขอให้ ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับ อืม ขอบคุณครับ แสดงเสร็จก็ อะไรโมเม อาการอย่างนี้ก็รู้นะครับ อาการอย่างนี้รู้นะครับโมเม เธอก็จะกลับไปแล้วครับ ช้างแสดงเสร็จก็พยายามทยอยกันเดินกลับครับ โมเมก็ไปแล้วครับ ไปไหน รีบไปหาแม่กับน้องนู่นครับ วันนี้จะได้เห็นแม่กับน้องครับแม่กับน้อง น้องหายแล้วนะครับน้องจอยหายแล้ว น้องจอยหายแล้วก็มาทำงานครับ น้องจอย ก็จะเห็นพี่โมเม แล้วก็จะเห็นแม่ครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมากี่วันครับ สามวันครับสี่วัน จอย ไหนหายยังจอย อืม รักแม่รักน้องครับดูอาการของเธอนะ ก็ได้เราได้เลย นี่ อืม อ่า รักรักนะครับหนูรักน้อง หนูรักน้องรักแม่ครับโมเมะ อืม น้องจอยก็หายแล้วครับ หายท้องเสียแต่กลิ่นขี้เขายังอยู่ครับกลิ่นแบบเขาเรียกว่ากลิ่นท้องเสียกลิ่นเหม็นครับ คือยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับดูแล้ว น่าจะหายอยู่ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับน้องจอย อืมได้ความอบอุ่นไปด้วยครับวันนี้ อืมจอย อืม ช้างรักน้อง อ้อนน้องรักน้องมากครับ อ่าฮะ ดูแววตาของเธอครับ อ่ะมีอะไรก็คุยกันให้มากเมย์ <laughs> ได้เจอแม่กับน้องสามวันครับ อืม อืม อืมดูน้องจอย น้องจอยก็อ้อนพี่เขาครับ อืม อืม จูบหอมพี่ ดมพี่แล้วก็มาร้องอ้อนครับร้องอ้อนให้พี่รักให้พี่หวงดูจับเชือกพี่ จับเชือกคอพี่ดูครับ ดูน้องจอยครับ อืม อ๋อรักกันรักกันครับ จอย ถอยถอยถอยครับอืม ครับ รักมากครับโมเมรักแม่รักน้องมากๆเลยครับ รักแบบ แบบไม่มีคำตอบครับ มากๆเลย อืม อ่ารักให้มากเมย์เดี๋ยวจะพาไปอาบน้ำแล้วเนี่ยร้อนละ เมย์ โอ้ วันนี้ทำไมอบอ้าวจังเลยครับวันนี้ครับ อบอ้าวอย่างนี้ตอนเย็นน่าจะฝนตกแน่เลยครับ ดูสถานการณ์นะครับ อบอ้าวมากเลยครับวันนี้ อืม วนเล่นกับน้องอยู่ครับดูครับ อืม ไปป้าป้าอาบน้ำมามี่ มี่จ๋า ไปอาบน้ำป้าป้าร้อนแล้ว โอ้วันนี้ทำไมร้อนมากเลยครับ นี่ป้าป้า มามาอาบน้ำมาเร็ว วันนี้แปลกนะครับไม่เห็นชีต้าครับชีต้าไม่ได้มาด้วยวันนี้ มือขวาน้องจอยครับไม่ได้มาด้วยครับวันนี้ เมย์มาอาบน้ำมาถอยมามา เมย์ มา มาเลยอาบน้ำ มาป้าอาบน้ำร้อนมากครับ พาโมเมไปอาบน้ำครับมามามา เมย์ นี่จ๋ามามา ร้อนครับอากาศร้อนอาบน้ำ มามามา มา เออได้เห็นกันทั้งวันแล้วครับวันนี้มา ป้าอาบน้ำปะ ไป เยี่ยมมากครับปะว่าง่ายสอนง่ายอย่างนี้แหละ ควานเขียวชอบ ถ้าสอนยากเรา ว่ายากสอนยากควานเขียวไม่ชอบนะจะบอกให้เข้าใจไหมครับ เมจ๋าเข้าใจไหมครับ เม จ๋า เข้าใจไหมครับ เข้าใจข้าว เข้าใจข้า เข้าใจข้าไหน อ๋อ เดี๋ยวจะพาอาบน้ำ อากาศร้อนครับ อาบน้ำบ่อยๆจะทำให้ช้างสดชื่นครับ ครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณมากหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโมเมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ